อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม อ่าก็มีลูกค้านะครับผมสอบถามมานะครับว่ารถใหม่ แอล สี่ศูนย์สองแปด ตัวใหม่เนี่ยครับผม โปรเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงบ้างเซลล์ภูผานะครับก็ถือโอกาสดีนะครับภูผามาอัปเดตโปรโมชั่นให้ใหม่เลยแล้วกันนะครับ พูดง่ายๆว่ากันยายนนะครับจะเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับผมของรถแทรกเตอร์นะครับก็เป็นโปรนะครับผมเตรียมรถก่อนลงไร่ลงนานะครับถ้าเราไปซื้อนะครับผมช่วงลงนานะครับพูดง่ายๆว่ายังไงคนก็มาซื้อรถนะครับผมโปรโมชั่นจะน้อยมากนะครับตอนนี้ก็ฟรีดาวน์ไปได้เลย แถมอุปกรณ์ครบสามชิ้นผ่านหน้า ผ่านห้าแล้วก็โรตารี่หรือว่าที่ตัวปั่นดินนะครับฟรีดาวน์ปีนี้ไม่ได้จ่ายงวดนะครับ อ่าแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้อยู่ที่แปดปีเลยนะครับ งวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับผมพอถึงรอบปี นะครับเราจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใช้แต่เอกสารในการออกรถสามารถมาจองรถที่ร้านคูโบต้าบันดุงหรือจะจองผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ อ่าติดต่อเซลล์ภูผาได้นะครับอ่าเดี๋ยวพูดคุยกันนิดนึงนะครับผม แอล สี่ศูนย์สองแปด เหมาะกับลูกค้า ทำงานอะไรบ้างนะครับก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำไร่มันนะครับทำนาข้าวนะครับผมอ่าสองอย่างนี้จะเหมาะเจาะมากเลยนะครับยกล่องได้พอดีนะครับผมทำนาก็แรงกำลังดีนะครับ นี่ตัวนี้ทำได้ทั้งนาปีนาปังเลยนะครับผม อ่าลูกค้าอยู่ โรงงานอยากออกรถให้พ่อกับแม่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นบุคคลธรรมดาแบบนี้ก็ออกได้ นะครับอ่าก็ติดต่อเซลล์ภูผานะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลล์ภูผาสามารถมาดูรถที่ร้านได้หรือจะจองผ่านออนไลน์ก็ add ไลน์ภูผาศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ อ่าโอเคถ้าดูคลิปแล้วนะผมถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบันดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเซลล์ภูผานะครับสวัสดีครับ